สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวราวกันตกสแตนเลสแต่บ้านหลังนี้พิเศษค่ะ บ้านหลังนี้เป็นร้านค้านะคะ ทีนี้ลูกค้าต้องการให้ทางเดินบันไดอ่ะมีราวกันตกเป็นสแตนเลสแต่มีประตูบานเปิดคู่ เพื่อที่จะล็อกภายในในเวลาที่ช่วงร้านปิดกลางค่ำกลางคืนนะคะ การใช้งานง่ายค่ะลูกค้า ประตูจะมีอุปกรณ์ล็อกเหมือนในรูปเลย เป็นอุปกรณ์ล็อกซ้ายขวาเป็นกรลงพื้น ความยาวจะอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ งานเป็นงานสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ ไม่เป็นสนิมแน่นอนค่ะ การใช้งานง่ายค่ะ เปิดคู่แบบนี้เลย โฟโฟเหมือนเรามาเปิดร้านค้าตอนเช้านะคะ เปิดไปแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถเดินขึ้นบันไดมาใช้บริการซื้อของที่ร้านนี้ได้นะคะ ปิดก็ปิดแบบนี้ค่ะลูกค้า แล้วก็มีกรลงพื้นให้ล็อกแน่นหนา ลูกค้าสามารถนำอุปกรณ์มาล็อกเพิ่มนะคะ เป็นกุญแจล็อก สอดคล้องไปในกรล็อกลงพื้นได้นะคะ การใช้งานง่ายค่ะ ตัวนี้นะคะมีความสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตร ไม่เตี้ยเกินไปแล้วก็ไม่สูงเกินไปนะคะ สวยงามกำลังดีค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหางานราวบันได งานราวกันตกสแตนเลสทักไลน์เข้ามาคุยกับเราดูค่ะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการนะคะสำหรับวันนี้ร้านเพิ่มสินการช่าง ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ